เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งยูงมีดีที่แววขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ถ้ามีครบควรเรียกมนุษย์สา เพราะพูดถูกทำถูกทุกเวลา เปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์จริง ใจสกปรกมืดมัวและร้อนเร่า ใครมีเข้าควรเรียกว่าผีสิง เพราะพูดผิดทำผิดจิตประวิง พาแต่สิ่งนำตัวกลัวอบาย คิดดูเถิดถ้าใครไม่อยากตก จงรีบยกใจตนรีบขนขวาย ทำความดีเสียได้ก่อนตัวตาย ก็สมหมายที่เกิดมาอย่าเชือนเอ่ย เจริญธรรมท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับ ผู้ใจบุญสุนทรทานจิตใจงาม สู่สถานลานบุญออนไลน์วัดเจดีย์ เสนอเรื่อง ใจดีมีชัยเกินครึ่ง ใจเป็นศูนย์รวมของชีวิตคนเรา เรื่องดีสำเร็จเป็นความสุข เป็นหัวเราะ เป็นรอยยิ้ม เป็นมิตรภาพ ก็ไหลลมรวมอยู่ที่ใจของคนเรา เช่นใจดี ใจงาม ใจมีความสุข ใจปิติ ใจอิ่มเอิบ สบายอกสบายใจ แต่ตรงกันข้าม เวลาเราทุกข์ วิตก เครียด กังวล หม่นหมอง หรือลักษณะว่าหนักอก หนักใจ กลุ้มอก กลุ้มใจ เสียใจ เศร้าใจ ระเหี่ยใจ อึดอัดใจ น้อยอก น้อยใจ เพราะฉะนั้นวันนี้มาเรียนรู้เรื่องใจไปพร้อมๆกัน เพื่อจะได้มีวิธีทำให้ใจดี เมื่อใจดีแล้วอะไรอะไรก็จะดีไปด้วยท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะใจเป็นศูนย์รวมของชีวิต ที่จะนำสิ่งที่ดีงามมาสู่เราและคนที่อยู่รอบข้าง เรียนรู้ไปพร้อมๆกันในแปดวิธีที่จะเล่าให้ฟังนี้ หนึ่ง เลิกคิดเรื่องเล็กๆน้อยๆ บางทีคิดมากจนเกินไป จนลืมทำเรื่องที่สำคัญในชีวิต เช่น เก็บหอมรอมริบ มัวแต่คิดว่าเดี๋ยวรอให้รวยรอให้ฐานะดีมั่นคงก่อน ถึงจะเก็บหอมรอมริบ กลายเป็นว่าละเลยสิ่งที่จำเป็นและสำคัญ ดันไปให้ความสำคัญเล็กๆน้อยๆใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมือเติบ สุดท้ายเมื่อเรา ไม่ให้ความสำคัญที่ยิ่งใหญ่ แต่คิดแต่เรื่องเล็กๆเราก็จะได้สิ่งที่เล็กๆน้อยๆมากเกินไปเป็นลักษณะว่าไม่ให้ความสำคัญกับอนาคต ไม่สมความสำคัญกับปัจจุบัน เรียกว่าเข้าทำนองว่าคิดแบบข้าวสารกอกหม้อหาวันนี้กินวันนี้พรุ่งนี้จะมีจะกินจะใช้จะจ่ายอะไรไม่ได้สนใจเรียกว่าคิดแคบ อ่าตัดความคิดออกก่อนท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะความคิดนี่แหละมันลิขิตชีวิตของคนเราให้ไปในทิศทางที่ดีหรือไม่ดีจะมีความสุขมีความสำเร็จ มีความมั่นคงมั่งคั่งหรือไม่ก็อยู่ที่ความคิดเพราะฉะนั้นตัดความคิดเลิกคิดสิ่งเล็กๆน้อยๆจนเป็นสิ่งที่มาขัดขวางไม่ให้เราทำกิจกรรมขนาดกลางขนาดใหญ่ที่เราจะก้าวไปข้างหน้าเพราะฉะนั้น มองข้ามบ้างสิ่งเล็กๆน้อยๆแล้วมาเรียนรู้ สร้างสิ่งที่มันมีขนาดใหญ่มากขึ้นมีความตั้งใจมีความท้าทายมีความกระตือรือร้นเข้ามากันดีกว่าถ้าเรามัวแต่คิดแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเกินไป แล้วเราจะคิดการใหญ่ได้อย่างไร สอง ฝึกวินัยด้วยตนเอง ข้อนี้จะเป็นตัวไปเสริมให้เป็นคนมีระเบียบวินัย เมื่อมีระเบียบวินัยกับตัวเองแล้วเราก็จะมีความมั่นใจ มีความจริงใจ และมีความ มุ่งมั่น ฝึกวินัยของตัวเราให้ได้ แล้วอย่าเราอยากได้อะไรก็จะมีจะเป็นและจะประสบความสำเร็จมีความสุขท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะบนโลกใบนี้บุคคลที่ประสบความสำเร็จล้วนแต่ฝึกตัวเอง ให้มีระเบียบมีวินัยในการทำงานในการดำเนินชีวิต นะแม้แต่อยู่บ้านเราก็ฝึกได้ฝึกวางรองเท้าให้เป็นระเบียบ ฝึก จัด เสื้อผ้าให้เป็นระเบียบเรียบร้อย นะจัดของในบ้านให้ดูดีมีระเบียบ หน้าบ้านหน้ามองนี่ฝึกเรื่องเล็กๆน้อยๆฝึกระเบียบวินัย นอนเป็นเวลาตื่นเวลา เป็นเวลาไอ้เจ้าเวลานี่แหละท่านผู้ชมทั้งหลายจะทำให้มีคุณค่ามีคุณประโยชน์และก็สามารถที่จะทำงานขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ได้มากยิ่งขึ้น เพราะเราฝึกวินัยกับตัวเองคำว่าวินัยเนี่ย แปลว่า ความมีระเบียบ ระเบียบ ทรงผม เสื้อผ้าหน้าผมรองเท้าสิ่งเหล่านี้จำเป็นต้องฝึกหัด ปรับให้ดี มีวินัยในการยืนเดิน มีวินัยในการใช้เงิน ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายไม่เคยปรากฏว่าผู้ใดใช้จ่ายฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายแล้วจะมีฐานะดีมั่นคงมั่งคั่งและสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองได้ไม่มี ไม่เคยมีคนที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่าย ใช้จ่ายมือเติบแล้วชีวิตเขาจะมีความสุขมีชัยชนะในการทำงาน มีความเจริญรุ่งเรืองได้ไม่มีเพราะฉะนั้น ตัวที่ไปเติมไปเสริมให้เราขยับเคลื่อนเลื่อนไหล มีวินัยคือทำอะไรให้เรียบร้อย ตามกำหนดเวลาหรืออาจจะยืดขยายเวลาไปบ้างก็นิดๆหน่อยๆเขาเรียกว่ายืดหยุ่นบูรณาการทำงานนั้นให้สำเร็จได้ด้วยตัวเอง เมื่อเราทำอะไรได้ด้วยตัวเองท่านผู้ชมทั้งหลายจะเกิดความมั่นใจ จะเกิดความเชื่อมั่นในตัวเอง ว่าเราทำได้ แล้วก็สามารถที่จะขยายงานให้กว้างมากขึ้นยิ่งได้ สาม ปลุกขวัญกำลังใจให้ตัวเองอยู่เสมอ คนเรา เคยมีลูกศิษย์ถามว่าพระอาจารย์คนเรา ที่ไม่ท้อแท้มีไหมไม่มีนะ คนเกิดมาบนโลกวันนี้ต้องเจอคำว่าท้อใจถอย หรือบางทีก็ล้มเลิกกลางคัน บางทีก็ไม่ต่อ บางครั้งก็เปลี่ยนเป้าหมายใหม่เลย เพราะฉะนั้นแรงท้อมีทุกครั้งเพราะบางทีมันเจออุปสรรค อุปสรรคที่ทำให้คนเราท้อนี่ท่านผู้ชมทั้งหลายหนึ่งคำพูดของคนที่เรารักอยู่รอบข้าง ไม่เห็นความสำคัญหรือไม่เข้าใจเป้าหมายที่ชัดเจนก็จะพูด กระแทกแดกดันเราว่าเออจะทำได้จริงหรือ ความรู้แค่นี้นี่คือคำเยาะเย้ยดูถูกเหยียดหยาม น้ำหน้าแค่นี้หรือจะทำได้ นี่คือคำดูถูกดูแคลน แต่หลายคนก็สำเร็จ ประสบความสุขเจริญในหน้าที่การงานกิจการก็เพราะคำว่าดูถูกนี่แหละท่านผู้ชมทั้งหลายเป็นแรงผลักดัน เราจะทำให้เห็น และทำให้เป็นทำให้ชัดทำให้ได้ ปลุกขวัญกำลังใจขึ้นมา มองตัวเองอยู่ในกระจกดูว่าเออ เราก็หนึ่งสมองสองขาสองมือ เราพร้อมที่จะเรียนรู้ไหม เรามีอะไรดีมีกำลังที่แข็งแรงมีสติปัญญาศึกษาเราเรียนมามีความรู้มีประสบการณ์มีเพื่อนที่ดีมี ญาติผู้ใหญ่ใจดีมีเพื่อนที่ใจดีหรือมีกัลยาณมิตรที่ดี ปลุกขวัญกำลังใจตัวเองขึ้นมาเราเคยทำงานสำเร็จเราเคยทำกิจการบรรลุวัตถุประสงค์เราเคยได้รับรางวัลสิ่งเหล่านั้นแหละท่านผู้ชมทั้งหลายเอามาปลุกปลอบขวัญกำลังใจของตัวเองอย่าให้ถึงกับกระเจิดกระเจิง อย่าถึงกับต้องให้ใจมันตก หลายคนบอกว่าโอ้ใจตก ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว จริงๆพูดผิดครับ พูดไม่ได้ ฉันยังมีอะไรเหลือที่ให้ต่อยอด และทำได้โดยไม่ต้องเริ่มจากศูนย์หรือเริ่มจากหนึ่ง ไม่มีใครเริ่มจากศูนย์หรอกท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะสิ่งที่เราได้ทุกวันเนี่ย จริงๆชีวิตที่ผ่านมาประสบการณ์ที่ล่วงไป ปัจจุบันที่เรามีอดีตที่เคยผ่าน มันมีสิ่งเรื่องดีๆให้เราจดจำตั้งมากมาย มันก็มีบางเรื่องที่เราไม่ประทับใจหรือไม่อยากให้มันเกิด แต่ว่าอย่าลืมว่าทั้งสุขและทุกข์เป็นประสบของประสบการณ์ชีวิตที่มีคุณค่าจริงหรือไม่จริง อย่างความทุกข์หรือปัญหาอุปสรรค มันทำให้เราเรียนรู้และสามารถที่จะเอาชนะปัญหาอุปสรรค ให้อยู่บนความสำเร็จแก้ปัญหาได้ ไอ้เจ้าความสุขมันก็เป็นแรงกระตุ้นให้เรามีความสดชื่นเบิกบาน หวังว่าจะได้ความสุขความสำเร็จนั้น แต่ในขณะเดียวกันเมื่อเราทำงานทำกิจกรรมก็ตาม แรงท้อมันก็เกิดมาบางครั้งเกิดจากคำพูดของคนที่ไม่รักเราหรือหวังดีกับเรา ดูถูกดูแคลนมีเป็นธรรมดา สอง เกิดจากสายตาท่าทางของคนที่อยู่รอบข้าง ดูด้วยสายตาที่เยาะเย้ยถากถาง ไม่มั่นใจไม่เชื่อใจ หรือบางครั้งก็เกิดอาการ เขาเรียกว่าประชดประชัน ด้วยกิริยาอาการ หางตาคำพูดหลากหลายวิธีท่านผู้ชมทั้งหลาย แต่นั้นอย่าลืมแล้วว่ามันเป็นคลื่นชนิดหนึ่ง โบราณว่าทะเลยังมีคลื่น ชีวิตจะราบรื่นก็ต้องมีอุปสรรค ถ้าวันใดทะเลไม่มีคลื่น เป็นวันที่อันตรายของท้องทะเล นั่นหมายความว่าคลื่นใหญ่กำลังก่อตัวมาอย่างมหาศาล แต่ถ้าวันใดทะเลมีคลื่นกระทบวังเป็นปกติ ไม่ได้น่ากลัวอะไร นั่นคือธรรมชาติอย่างหนึ่ง ชีวิตคนเราก็เหมือนกันท่านผู้ชมทั้งหลาย เราจะมีชัยชนะในการเรียนการทำงานกิจการธุรกิจอะไรก็ตาม มันต้องมีอุปสรรคทุกคน ไม่เคยใครได้ความสำเร็จบนความราบรื่นเรียบร้อย ไม่มีอุปสรรคสักอย่างเลย ไม่เคยมี ถามดูก็ได้ คนข้างๆลองถามดูว่า คุณมีอะไรได้ทุกวันนี้มีอุปสรรคไหม มียศมีงานมีกิจการทุกวันเนี่ยเหมือนกับที่พระอาจารย์เล่าให้ฟังไหม ทุกคนจะตอบเหมือนกันเลยครับ เพราะเจ้าอุปสรรคนี่แหละทำให้ฉันรักคุณมากขึ้น ก็เพราะอุปสรรคนี่แหละทำให้ฉันชีวิต มีความกระตือรือร้นรับผิดชอบ ไม่ประมาทมากขึ้น เพราะฉะนั้นจงสร้างขวัญและกำลังใจขึ้นกับตัวเรา หรือสร้างขวัญกำลังใจอยู่กับคนรอบข้าง ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ข้อที่สี่ ตัดสิ่งที่ลบๆออกจากชีวิตบ้าง อะไรลบๆบ้างท่านผู้ชมทั้งหลายหนึ่งเพื่อนไม่ดี ที่ทำให้ชีวิตเราติดลบ เช่นเพื่อนที่ชอบกินชอบเที่ยว คำว่าชอบกินชอบเที่ยวก็คือเช้ากินกลางวันกินเย็นกินดึกกิน หาวิธีกิน หลายคนเวลาไปทำงานมักจะชอบพูดอย่างนี้ควรจะเลิกพูดได้แล้วไปอะไรไปกรุงเทพไปต่างประเทศ ไปหาอยู่หากิน สุดท้ายท่านผู้ชมทั้งหลายไปตั้งเป้าหมายว่าไปหาอยู่หากินก็ได้แค่อยู่ได้แค่กิน เพราะไปตั้งเป้าหมายเช่นนั้น เป้าหมายมีแค่นั้นไง ก็จะหาอยู่หากินหาพอได้อยู่ที่หลับที่นอนนะ ไม่ได้สร้างฐานะเพราะไม่ได้บอกว่าไปสร้างฐานะ ก็บอกตัวเองว่าไปหากินสุดท้ายก็กิน ห้าปีสิบปีพอได้กินได้อยู่แต่ไม่ได้สร้างฐานะมั่นคงมั่งคั่งให้ตัวเอง หรือมีหลักประกันให้กับครอบครัวลูกที่จะต้องเรียนหนังสือ ตัวเองจะต้องเจ็บป่วยไม่มีการทุนสำรองในยามเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุของชีวิต หรือความฉุกเฉินในชีวิตที่จะเข้ามากระทันหันไม่ได้วางแผนหรือไม่ได้วางนโยบายเอาไว้ เพราะเพื่อนไม่ดีลบออกจากชีวิตชีวิตท่านจะเริ่มมีความหมายชีวิตท่านจะเบาสบายแต่ท่านยังคบเพื่อนไม่ดีชีวิตท่านจะเจอสิ่งที่หนักหน่วง อึดอัดขัดข้องวิตกเครียดกังวลสำคัญท่านจะรู้สึกหม่นหมองเพราะไปคบคนไม่ดีชีวิตเราก็จะติดลบไปเรื่อยๆต่อมาก็ลบ การเลียนแบบทำตามสิ่งที่ไม่สร้างสรรค์ เช่นขับรถซิ่งวิ่งเร็วอันนี้สำหรับวัยรุ่น หรือใช้จ่ายมือเติบสำหรับคนที่แห่ตามกระแสนิยมของเครื่องอุปโภคบริโภคทั้งหลาย เห็นเขามีก็เอาตามเขาบ้างไปผ่อนนู่นผ่อนนี่มาทั้งทั้งที่ของเก่าหรือของเดิมมันมีอยู่บ้างแล้ว มันยังไม่ได้ชำรุดหรือถ้าชำรุดก็ซ่อมแซมก่อนเมื่อซ่อมแซมแล้วครั้งหนึ่งครั้งสองมันไม่ดีจริงก็ถึงต้องเปลี่ยนใหม่ หลายคนไม่อย่างนั้น มันเกิดความผิดพลาดหรือชำรุดนิดหน่อยซื้อใหม่เลย ก็ทำได้แต่ว่าโบราณบอกว่าวิธีบำรุงของเก่าเนี่ยถ้าเกิดมันชำรุดก็บำรุงซ่อมแซม ครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสาม เพื่อที่จะ ลดรายจ่ายที่มันมากเกินไป สามารถทำได้บางอย่างก็เปลี่ยนอะไรไม่กี่ชิ้นท่านผู้ชมทั้งหลายใช่ไหมเราเปลี่ยนอะไรสัก สองสามตัวอยู่ประมาณสักสองสามร้อย แต่ถ้าเราซื้อใหม่เลยมันอยู่หลักพันสองพันหรือบางทีก็แตะไปหมื่นเลยก็มีเพราะฉะนั้นตรงนี้ฝากไว้ท่านผู้ชมทั้งหลายไอ้สิ่งลบๆต้องระวัง สิ่งเสพติดต้องลดเลยเพราะมันลบชีวิตเรา ลบเงินในกระเป๋า ลบสุขภาพของเราที่ดีๆให้เสื่อมโทรม ลบสติปัญญาที่เฉลียวฉลาด ให้เกิดความโง่เขลาเบาปัญญา พบสติของเราที่ดีรู้เนื้อรู้ตัวระลึกนึกชอบได้ ก็กลายเป็นเฉื่อยชาเพราะสิ่งเสพติดไปบั่นทอน ทำให้สุขภาพเสื่อมสติปัญญาเสื่อมถอย ลบ การชอบกินชอบเที่ยวลบคนชั่วลบ ความเป็นคนขี้เกียจ เพราะขี้เกียจเป็นเสนียดของชีวิต ไม่ได้สร้างคุณภาพของชีวิตให้ดีขึ้น จะอยู่ในภาวะฐานะอะไรถ้าชื่อว่าขี้เกียจแล้ว เป็นเสนียดท่านผู้ชมทั้งหลายไม่ว่าเด็กหนุ่มสาวเฒ่าแก่นะขึ้นชื่อว่าคนขี้เกียจเขาก็ก็ไม่อยากได้ ไม่อยากร่วมกิจกรรม เพราะฉะนั้นเป็นคนขยันครับมีเสน่ห์ และก็มีสง่าอยู่ในตัวด้วย ข้อที่ห้า ต้อนรับความจริงใจความตั้งใจจริงของเรา เลิกเป็นคนเลาะแหละโลเลเหลวไหล จะเอาจริงเอาจังละ แต่ช่วงคนที่เลาะแหละโลเลพอจะจริงจังนี่มันเป็นช่วงรอยต่อท่านผู้ชมทั้งหลายเป็นรอยต่อเพราะคนเราไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง พอเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยก็รู้สึกอึดอัดขัดข้องแล้วก็บอกทำไม่ได้หรอก ฉันทำไม่ได้ ฉันฝืนตัวเองไม่ได้ จริงๆคนเรานี่ฝึกได้ มีพุทธศาสนาสุภาษิตอยู่บทหนึ่งว่า ทันโตเศรษโถมนุษย์เสสุ มนุษย์ที่ฝึกดีแล้วย่อมประเสริฐ นั่นหมายความว่าคนเราฝึกหัดดัดนิสัยให้ดีได้ กายฝึกให้ดีได้เรียกว่าให้เป็นกายอ่อนน้อม ยืนเดินนั่งนอนเคลื่อนไหวไปให้เป็นประโยชน์มีมารยาทต่อคนรอบข้าง ด้วยความเต็มใจตั้งใจไม่ได้เสแสร้งแกล้งทำ วาจาก็ฝึกได้ ฝึกพูดให้ดี ให้ไพเราะให้เป็นประโยชน์ให้น่าฟัง วรรคตอนภาษากิริยาอาการสื่อสารออกไป ฝึกได้ท่านผู้ชมทั้งหลาย จิตใจคนเราก็ฝึกได้ ท่านผู้ชมทั้งหลายฟังธรรมะบ่อยๆสาระบ่อยๆเนี่ย ท่านกำลังฝึกจิตใจของตัวเองจิตใจคนเราเมื่อฝึกดีแล้วจะเกิดความอ่อนโยน อ่อนโยนก็คือรักตัวเองมากขึ้น เห็นสิ่งที่เป็นโทษเป็นคุณกับตัวเองชัดเจน เรียกว่ามีปัญญาสอดส่อง รู้อุปนิสัยใจของตัวเอง ใจดีก็รู้ใจงามก็ชัด เป็นคนขี้โกรธที่น้อยใจฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายมักง่าย ชอบเอาเปรียบตนีทีเหนียว จิตของเราเนี่ย เมื่อเราฝึกบ่อยๆ จิตจะรู้ตัวเองว่าเป็นอย่างไร แล้วมันจะชำลอกเรียกว่าชำรอกกิเลสออกมา จิตใจเมื่อถูกขัดเกลา ก็อ่อนโยนพร้อมที่จะปรับ ปรับ ให้เป็นคนใจดีใจงามใจเย็นใจสงบรอได้ทนได้ สงบเยือกเย็นได้ มีเหตุมีผล นั้นความตั้งใจจริงของคนเรามีทุกคน มีเป็นทุนเดิมอยู่ทุกคนอยู่แล้ว แต่เราต้องรู้จักเอามาใช้ เอามาใช้ในการทำงาน จริงจังจริงแท้ รับผิดชอบให้สำเร็จเรียบร้อยราบรื่น ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานขนาดกลางงานขนาดใหญ่ งานที่อยู่สำนักงานงานที่อยู่ชุมชน งานที่อยู่ครอบครัว ทำให้เรียบร้อย เมื่อเราทำความเรียบร้อยในที่งานที่เราทำ นั่นคือความตั้งใจจริงท่านผู้ชมทั้งหลาย บุคคลเราเมื่อมีความตั้งใจจริง จะเป็นคนที่น่าเคารพ ถ้าหนักๆก็น่ากราบน่าไหว้ และเขาจะรู้สึกอุ่นอกสบายใจเมื่ออยู่กับคนที่มีความคิดที่ตั้งใจดีต่องานต่อคนอื่น ข้อที่หก กล้าเผชิญหน้ากับความกลัว คนที่ใจดี จะไม่กลัวอะไรง่ายๆจะไม่ปฏิเสธ ว่ากลัวไม่กล้าแล้ว กลัวทำไม่ได้ คิดไปก็ทำไม่ได้หรอก ก็ตัดบทไปซะ อย่างเนี้ยเขาเรียกเป็นคนคิดสั้น หรือเรียกว่าคิดแคบ คือยังไม่ได้คุยอะไรกันชัดเจนก็พูดทางเดียวว่าทำไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ไอ้ที่เป็นไปไม่ได้ เขาก็ทำให้เป็นไปนะมีแล้วทำให้ไม่คิดอีกมองหนึ่งว่ามันมีวิธีที่ต้องทำให้ได้ หรือมาคุยกันว่าจะมีทางออกทางเลือกยังไง ที่จะไปสู่ความสำเร็จหรือแก้ปัญหานู่นนั่นนี่ให้ได้ ก็ต้องอาศัยกัน กล้าที่จะสู้กับความกลัว สู้กับความกลัวเช่น หลายคนมักจะบอกโอ้ยฉันมันโง่ ไม่ฉลาดหรอก เรียนมาน้อย แต่ลืมมองส่วนเดียวบางทีคนไม่ได้เรียนสูงนะแต่เขามีความขยันเป็นเสน่ห์ มีความรับผิดชอบ เป็นสิ่งที่น่ารักประจำตัวเขา ไอ้ความขยันกับความมีเสน่ห์เนี่ย จะนำไปสู่ความสำเร็จได้ โดยเติมเต็มความรู้กำกับควบคุมกันไปด้วย ชนะความกลัว ภาษิตว่ากลัวเกินไปทำอะไรไม่ได้ไม่สำเร็จท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะกลัวไว้ก่อนแล้ว แล้วก็ไม่ลงมือทำ แล้วก็ปฏิเสธอย่างเดียวว่าทำไม่ได้เป็นไปไม่ได้ พอคิดว่าพอเป็นไปไม่ได้ก็ไม่คิดต่อใช่ไหม ไม่คุยกันต่อ ไม่ปรึกษากันเพราะไปคิดว่าทำไม่ได้ เราลองคิดมุมกลับอีกทีหนึ่งว่าเออ มันน่าจะมีทางออกนะ เราลองมาคุยกันดู นั่นคือการจุดประกายที่จะเอาชนะความกลัวด้วยการกล้าเข้าไปเรียนรู้ กล้าเข้าไปเรียนรู้ โบราณจึงบอกว่าอยากได้ ลูกเสือต้องเข้าถ้ำเสือ แม้จะคิดว่ากลัว จะหาวิธีเข้าไปเรียนรู้ดูศึกษา หรือแก้ปัญหาได้อย่างไร เพราะ อะไรที่มันเกิดขึ้นเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า คนเรามนุษย์ก็เรียนรู้จากสิ่งที่กลัว ไม่กล้าเข้าไป แต่มีมนุษย์กลุ่มหนึ่งที่กล้าที่จะไปเรียนรู้ จนกระทั่งพิชิตเขา เขาเอเวอเรสต์ได้ เพราะหลายคนแต่ก่อนคิดว่ามันขึ้นไปไม่ได้หรอก มันสูงมาก เนี่ยอากาศก็หนาวเย็น แล้วใครจะไปได้ ณ วันหนึ่ง มีนักปีนเขาที่ยิ่งใหญ่ เขาคิดว่าฉันจะพิชิตเขาที่สูงที่สุดในโลกให้ได้ เขาก็มีความมุ่งมั่น ตั้งใจ ตั้งใจแล้วตั้งใจอีกจนกระทั่งประสบความสำเร็จท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องกล้าเผชิญกับความกลัว ด้วยการเริ่มต้นที่จะกล้า กล้าเรียน กล้าศึกษา กล้าแสวงหาความรู้ กล้าคิดต่าง กล้าที่จะขอคำปรึกษา กล้าที่จะค้นคว้าความรู้หลากหลาย ที่จะเอามาปรับปรุง ต่อยอดเติมเต็ม อุ้ย ได้ตั้งหลักมากมายท่านผู้ชมทั้งหลาย นึกถึงการ ขยายพันธุ์พันธุ์พืช นะฮะมีหลากหลายวิธี หนึ่ง ขยายด้วยกันเพาะจากเมล็ด อันนี้เป็นวิธีที่หนึ่งเลยนะ ก็ได้ต้นพืช ต้นไม้ สอง ได้จากการเพาะเนื้อเนื้อ เนื้อเยื่อ <laughs> จากต้นไม้ สาม ได้เกิดจากการตอนกิ่ง นะตอนกิ่ง ได้จากการทาบกิ่ง เห็นไหม มันมีหลากหลายวิธีท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นความสำเร็จความสุขก็มีช่องทางที่จะทำให้มันเกิดได้ แต่ต้องเรียนรู้เปิดใจ ข้อที่เจ็ด ทำกิจกรรมเล็กๆให้สำเร็จก่อน ความชัยชนะจากสิ่งเล็กๆจะเป็นแรงสนับสนุนส่งเสริมให้เราทำกิจกรรมขนาดกลาง ขนาดใหญ่ได้ เขาเรียกว่ามันเป็นแรงเกื้อกูลหนุนส่งซึ่งกันและกันท่านผู้ชมทั้งหลาย ถ้าคนเราทำกิจกรรมเล็กๆไม่สำเร็จ อย่าหวังว่าจะทำงานใหญ่ได้ เพราะไม่มีประสบการณ์ เขาเรียกว่าไม่มีประสบการณ์ ประสบคือไปพบไปเห็นการะคือเหตุการณ์ ที่เรียนรู้ดูจำแล้วนำมาขยับขยายให้มันกว้างมากขึ้น โครงการใหญ่มากขึ้น จนกระทั่งเป็นเมกะโปรเจกต์คือโครงการขนาดใหญ่ เพราะก็ขยับเป้าหมาย ทำความสำเร็จให้เกิดขึ้นด้วยตัวเรา ด้วยการเรียนรู้ฝึก ถ้าปราศจากการฝึกคนเรา สู่ความสำเร็จไม่ได้ เพราะความสำเร็จมันเกิดขึ้นเองไม่ได้หรอกท่านผู้ชมทั้งหลายไม่มีสูตรสำเร็จไม่มีอาหารสำเร็จ นะไม่เหมือนอาหารที่ท่านผู้ชมทั้งหลายปรุงสำเร็จ นะ อันนั้นเป็นอาหาร แต่ความสำเร็จความสุขความเจริญไม่มีสูตรสำเร็จครับ ต้องอาศัยการฝึกฝนเรียนรู้เอาจริงเอาจัง ข้อที่แปด ต้องบอกตัวเองเสมอว่าฉันทำได้ ต้องมั่นใจ เมื่อเราสั่งสมทีละเล็กทีละน้อยมามันเกิดความมั่นใจท่านผู้ชมทั้งหลาย ถ้าใครทำอะไรสำเร็จได้ด้วยตัวเอง ทำกิจการงานได้ด้วยตัวเอง คุณจะมีความเชื่อมั่น จะมีความสามารถพิเศษอยู่ในตัวหรือมีพลังพิเศษที่อยู่ในตัว ที่จะขับเคลื่อนเลื่อนไหล ทำกิจกรรมได้มากขึ้นหรือได้ละเอียดขึ้น หรือยิ่งใหญ่มากขึ้นเพียงแต่บอกเองว่าฉันทำได้ เมื่อคุณบอกว่าฉันทำได้คือบอกตัวเราได้ว่าใจสั่งมาให้คิดให้พูดให้ทำสิ่งนั้น แล้วนำไปสู่ความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองได้ เพียงต่อต้องเป็นคนคิดกว้างมองไกลใฝ่ดี และเป็นคนชอบทำงาน ไม่ใช่เพ้อฝันอย่างเดียว เพราะฉะนั้นปราชญ์โบราณจึงบอกว่า อยากดูคนที่ประสบความสำเร็จให้ดูสิ่งที่เขาทำ อย่าดูหรือฟังสิ่งที่เขาพูดอย่างเดียว ขอบคุณอนุโมทนาบุญทุกท่านทุกคนที่ให้เกียรติรับชมรับฟังคลิปธรรมะ สาระความรู้คู่คุณธรรม ชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงาน ที่จะพัฒนานำสาระมาเล่ามาขยายความเป็นเพื่อนท่านผู้ชมที่อยู่ทุกพื้นที่ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศขอเป็นกำลังใจแก่ญาติมิตรทุกท่านทุกคน สาธุโขโมทนาพาให้ชื่น จิตราบรื่นปรีเปรมเกษมสันอายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวันทรัพย์อนันต์โชคทวีมั่งมีเอ่ยอยู่ก็ขอให้มีชัยเดินทางไกลก็ขอให้มีโชค ได้บริโภคของดีลูกหลานกตัญญูกระตะเวที อยู่เย็นเป็นสุขเมตตากดไลค์กดแชร์กดติดตามเจริญพร